ห้างแตกแล้วทุกคน
พี่ว่าถ้าทิ้งได้มาจัดของนะ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่
ถ้าทิ้งได้หันมาจัดออเดอร์ของเธอ
งานติดเกาะที่อิมพีเรียมสำโรงนะครับผมมาเจอร้านนี้เลยผมเป็นร้านใครเอ่ยไม่ได้เอ่ยใครเอ่ยสวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะทุกคน วันนี้มาออกบูธที่อิมพีเรียมนะครับ ร้านแตกห้างแตกแล้วทุกคนวันนี้ดูครับลูกค้าเยอะจริงๆนะครับผม ราคาก็เหมือนเดิมนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่มาดึงมาดู ลูกค้าจะสั่งใหม่ให้ยืนรอเลยเพราะว่าเคลียร์ออกแล้วตอนเนี้ย
คิวยาวมากนะครับ
หนูไม่กล้าสไลด์แรงเพราะมีดมันคมจัด
อ๋อครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือยังไง
ไม่หอยแครงหนึ่งใช่ไหมคิวโอเค
สไลด์
ใช่ค่ะไม่หอยแครงแน่นคือเขาเอ้า
แน่นคือ ใส่
ขาดยกใหญ่เหรอ ฮะ ดึงกล่องมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
นี่
คิวอย่าดึงเยอะ ดึงไปจ่ายไป ไม่มีที่วางเดี๋ยวบินเปียก เห็นแล้วจ่ายเห็นแล้วจ่ายไปเลย นั่นแหละ โอ้ย
มีช้อนหยิบได้เลยนะทุกคน มีช้อนมีอะไรเรียบร้อย
ข้าวโพดมาลุงตัดมาเลย2 ถุงขอ2 ถุง เออ นั่นแหละมีไหมมีใหญ่กว่านั้นอีกไหม ใส่กระสอบมาเลย
<laughs>
หวานหวาน
ข้าวโพดหวาน
คนตัดปูม้าตอนนี้เหลือแค่8 นิ้ว
<laughs> ด้านนู้น
บัตรคิวไม่ต้องเอาค่ะจ่ายเงินแล้วเรารับเลยค่ะ
อ่า
บัตรคิวไม่ได้ของเด้ออ๋อ
ใช่
อัปเดตนะฝนจะแจ้งให้ฟังนะที่ไม่มีบัตรคิวเพราะอะไรรู้ไหมคะพอได้บัตรคิวสั่งเสร็จจ่ายเงินเสร็จลูกค้าหนีไปดูหนังไปทำเล็บไป
ครับ
everything แล้วคราวนี้เวลาเราขายในห้างมันไม่มีที่ฝาก
อ๋อ
เข้าใจไหมคะพี่คราวนี้เป็นกองเลย
ครับ ใช่
ก็เลยเอาแบบนี้แหละ
รอลูกค้าจะได้รอแป๊บเดียวไปเลย
ใช่ใช่
มันจะ
เพราะเขารู้ว่าฝากได้เขาก็ฝากกันใหญ่แล้ว
อืม
หนูไม่มีที่ฝากเวลาเรามาออกบูธ ไม่อยากหันไปมองเลยอะหมดแล้วอ่ะพี่แป๊บเดียวเอง
<laughs>
นี่
หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
เขียว ห่างแย่เข้าไปในห้างสีเขียวๆห้างสีเขียวๆน่ารักใช่
<laughs> ครับ
<laughs>
ดูดิทุกคนโอ้โห คิวแน่นๆแต่ละคิวนี้บอกเลยว่า
ถ้าต่อจากนี้ก็มีเซ็นทรัลพระราม2แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
อย่างสองอย่างสาม อ๋อ
ถ้าโซนภาคตะวันออกหลังเดือนพฤษภา1-6มีทะเลมาเสิร์ฟเซ็นทรัลพัทยาบีชเป็นงานเทศกาลอาหารที่ดีและก็ใหญ่ที่สุด
อ๋อ
งานใหญ่มาก
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยาอีกรอบนะครับ
ไปนะ บอกเลยว่างานใหญ่มาก
ครับ พัทยาเราไม่พลาดแน่
ใช่
แต่ถ้าฝั่งในเมืองไม่ไปหรอกรถติด <laughs>
ใช่ เป็นงานที่ต่อแถวยาวที่สุดของปีเลยค่ะ
อ๋อ โซน โซนพระรามสองนี้เตรียมตัวเลยนะผม
เล็กแล้วนะ
พระรามสองจะแตกอีกแล้วนะครับ
เล็ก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 ลุงเอาเล็กมาก่อนใหญ่ใหญ่แน่นนะ
ฝั่งนู้นนะ
ใหญ่ไปแล้วลงไปแล้วเอาเล็กมาก่อน ลงไวกว่านี้อีก จะไปนับยังไงล่ะพี่รีบๆอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยสิ
<laughs> ใช่ครับ
จะไปนับยังไง
อ่า โซนพระรามสองนะเตรียมตัวนะทุกคน ใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกนู้นนะเดี๋ยวเจ๊ฝนจะบุกพระรามสองอีกแล้วนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าส่วนเราที่อยู่ฝั่งนี้เราก็ บุกโซนฝั่งนี้ไป น้ำยำนี่ก็จะมีแบบสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เนี่ยค่ะทำเสร็จก็เอาออกมาเลย
เนาะ
ต้องควบคุมเรื่องความสะอาดน้ำยำเพราะว่า มันเยอะพี่ต้องทำในครัวปิด
อืมครับ
จะโคเลโคเลเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้แมงวันแมงหวี่เอยฝุ่นเฟินนะมันเยอะ โอ้ย เอ้า เดี๋ยวเด้อ ไข่เมีย
ดู ไข่ปู ไข่หมึก
ลูกค้าในแถวมีใครมีแปลกๆไหมคะ ของพี่แปลกใช่ไหมไม่เอาม้าไม่เอากุ้งไม่เอาหอย แป๊บนึงค่ะ หนูจะได้รู้จะได้แนมไว้ก่อน ไม่ม้าไม่กุ้งไม่หอยก็เป็นตระกูลไข่บวกม่อน
อืม
ปกติ ไม่ม้าไม่กุ้งไม่หอย สักครู่นะคะ นี่ทำไปก่อนโอเค ถ้าอยู่ใกล้ๆลูกค้าหนูก็จะแอบถามว่ามีอะไรแปลกๆถ้าบินต้น
อ๋อครับผมใช่ใช่
ๆนี่คิว ใหญ่สาม ไม่มาไม่กุ้งไม่หอย แซลมอนนี่ไงยกเล็กอยู่นี่ปกติอยู่นี่แหละ
ดูดิเต็มกล่องเลยอ่ะ ยกเล็กอ่ะ
ปกติหนึ่ง แซลมอน โอ้โหพี่ ตายละ เออ วัด อ้วนอ้วนอ้วน วิ่งไปเก็บภาพหน้าร้านก่อนได้ป่ะสวยสวยอ่ะคนเยอะมากเลย พี่เดี๋ยวรอยืนรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวน้องมาจดให้แป๊บหนึ่ง ปกติ
นี่เป็นไข่หมึก ไข่แมงดา ไข่ปู
อันเนี้ย ถ้าคั่วในกระทะไร้น้ำมัน อร่อยมาก
อืมครับ
หนูชอบ หนูกินจนเมากันไปข้างหนึ่งเลย มีหอยแครงด้วยเหรอจ๊ะ แจ้งได้เลยจ้า มีใช่ไหม
ลูกค้า ไม่เอาอะไรก็สามารถติ๊กบอก คนรับออเดอร์ได้เลยนะครับผมติ๊กบอกแจ้ง
แจ้งได้เลย
น้องวัดได้เลยนะครับ
พอเราบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บอันไหนก่อนเราจะได้หยิบเลยมันจะไว
ใช่ บางทีลูกค้าไม่กินปูม้า บางคนลูกค้าไม่กินไข่แดงอย่างเงี้ย ก็สามารถสั่ง น้องวัดได้เลยนะครับ request ได้เลย นู่นเห็นไหมแต่ละคนอ่ะ หิ้วไปทีละ
ลูกค้าซื้อเหมือนโมโหกันเลย
4ชุด 3 ใช่3ชุด4ชุด ให้สมกับการรอคอย
หยิบแล้วยืนเข้าแถวรอเลยนะคะรอชำระเงินนะคะแล้วก็รับของเลยค่ะ
ชุดเดียวก็ เหมือนกันนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ได้กินแน่ ไข่ ปูม้าไข่
ลูกค้าถ้าเปิดกล่องเจอนิ้วหนูเอามาคืนนะ
<laughs>
ขาวๆเหมือนกันเลย ลูกค้าบอกกินเข้าไปเลยนิ้วเงินล้าน จริงอันเนี้ยต้องชุดเนี้ยต้องขอบคุณลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยากกินทุกอย่างแต่400กินไม่หมด
อืมครับ
<laughs> ก็เลยเกิดตัวนี้ก็เลยเกิดตัวนี้ขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็นตัวนี้ขึ้นมา ใช่ก็เลยเป็นไอเดียอีก่
ใช
ชุดหนึ่งขึ้นมานะครับ
ปกติ ใหญ่ไม่กุ้ง มันยังล่ะมันยังล่ะบะเนี่ย ปลาแซลมอนเลยจ้ะ
อืมสวย
ปิดฝา ไม่ยังเกาะวายยังเกาะพูด
ไม่มาไม่แข่ง
ยกใหญ่ เออพูดเสียงดังๆ เพราะว่าพี่ฟังอยู่มันจะได้ยินทีเดียวเลย ใช่ค่ะ ไม่มาไม่แข็งเล็ก ปกติปกติปกติ ใหญ่หมดแล้ว แซลมอนหนาปักเลย
เนาะ หนามากดู
ใช่
ยั่วมาก ดูกันเพลินๆยาวๆไปเลยทุกคน
เพลินๆยาวๆเลยค่ะ
บรรยากาศ
นานนานๆเราจะได้เจอกัน
สด
หนูก็ไม่มีที่วางแล้ว ถ้าเป็นซาเล้งอยู่ชลบุรีก็จะล้อมเลยเนาะ
ๆ <laughs> ใช่ครับ ส่วนมากดู
โอเค
ลูกค้าก็อยากดูแม่ค้าทำนะมันเพลินดีครับ ก็ลูกค้าสามารถมาถ่ายรูปคู่แม่ค้าได้เลยนะครับผม
ใหญ่ไม่ม่วง ยกใหญ่แม่ม่วงใส่ปูม้ามาเลยนะจ๊ะ จะให้ลูก ได้ค่ะของพี่ใช่ไหมโอเค
นี่
ไม่แมงดา ได้ยังคะได้แล้วนะเอาใหม่ไหม โอเคอันเนี้ยไม่ม่วงอ่ะ ยกเล็กแม่อะไรนะคิว ไม่แข็งไม่ด่า มีซัพพลายเออร์โทรมาหา
ครับ
เป็นเรื่องตลก
อ๋อ
<laughs> เขาถามว่าร้านพี่ขายอาหารญี่ปุ่นเหรอคะทำไมสั่งแซลมอนเยอะจัง
<laughs> อ๋อ
ไม่อยากจะบอกเลยว่ามาดูหน้าร้านสิคะเวลาหนูหั่น
<laughs> ให้เยอะมากทุกคน มีหน้าลูกค้าเจ๊ฝนถึงเยอะนะครับ กระแสแรงไม่หยุดนะทุกคน เรียบร้อย ดูดิ
อ่ะคิวปิดฝาไปก่อน ไปรวมขอสี่แล้วแล้วกัน พี่บ่าวนิพนธ์มาทันตอนหนูขาย ยำแรกๆที่มีแมงดาเป็นตัวไหม
ไม่ทันครับผม
ไม่ทันใช่ไหม
ครับไม่ทัน
โอ้ย อยากร้องไห้
กว่าจะไอแกะได้ใช่ไหมครับ
โอ้ มันไม่ทันหรอกพี่
ไม่ทัน
จริง จ้าแป๊บนึงค่ะ
ดู เยอะมากทุกคนดูเต็มกล่องเลย
เหมือนแบบไปฝึก skill จากโรงงานอุตสาหกรรมมาเลยเนาะ
ใครไหม <chuckles> เออครับ
มันจะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเดียวกันนะ
อืม
อ้าว ส่งออก สักครู่นะคะพี่ เมื่อกี้หนูเห็นพี่อยู่หน้าลิฟต์เลย อยากถ่ายรูปสะกิดกันได้นะคะ หนู จะ speed ไงเพราะว่าลูกค้าเยอะลูกค้ารอนะ เอ้าบ่ด่าแหม เอาเป็นปกติไปก่อน ไม่ด่ากล่อง เพลินไปหน่อย
<chuckles> อันนี้ลูกค้าสั่งไม่ใส่แมงดา
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ไข่แมงดาจำช่วยหนูนะ ไม่ไข่แมงดาพี่คิว
เรียบร้อย
ขออนุญาต ขูดเขียง
ครับในคลิปนี้ของบ่าวนิพลก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
แซลมอน มันเยอะ
Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม